พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือซามูเอลบทที่ 25 ต่อประตักซามูเอลสิ้นชีวิต บทที่ 25 ข้อ 1 ก ซามูเอลก็สิ้นชีวิตและชนชาติอิสราเอลทั้งปวงก็ชุมนุมกันไว้ทุกข์ให้ท่าน และพวกเขาฝังท่านไว้ที่บ้านของท่านในรามา ทอฐาน ดาวิดจัดการกับนาบาลและอบีคายิล บทที่ 25 ข้อ 1 ขอถึงข้อ 44 ฝ่ายดาวิดก็ลุกขึ้นลงไปยังป่ากันดารพาราน มีชายคนหนึ่งในมาโอน มีทรัพย์สมบัติอยู่ในคาราเมล ชายผู้นั้นมั่งมีมาก มีแกะ 3,000 ตัวและแพะ 1,000 ตัว วันหนึ่งเขากำลังตัดขนแกะของเขาอยู่ที่คาราเมล ชายคนนั้นชื่อนาบาลและภรรยาของท่านชื่ออบีคายิล สตรีคนนั้นเป็นผู้มีความสุขุมรอบคอบและหน้าตางดงามด้วย แต่ชายคนนั้นเป็นคนหัวแข็งและประพฤติตัวชั่วร้าย เป็นคนวงวานคาเล็บ ดาวิดอยู่ในป่ากันดารได้ยินว่านาบาลกำลังตัดขนแกะของเขาอยู่ ดาวิดจึงใช้คนหนุ่ม10 คน และดาวิดพูดกับคนหนุ่มเหล่านั้นว่า จงขึ้นไปที่คาราเมลไปหานาบาล และคำนับเขาในนามของเรา ให้พวกเจ้าพูดเช่นนี้ว่า ขอให้ท่านมีชีวิตยืนยาว และสันติสุขจงมีแก่ท่าน สันติสุขจงมีแก่วงวานของท่าน และสันติสุขจงมีแก่ทุกสิ่งที่ท่านมี ขณะนี้ข้าพเจ้าได้ยินว่าท่านมีคนตัดขนแกะอยู่ ฝ่ายพวกผู้เลี้ยงแกะของท่านนั้นอยู่กับเรา เราไม่ได้ทำอันตรายพวกเขาเลย และพวกเขาก็ไม่ได้ขาดสิ่งใดตลอดเวลาที่อยู่ในคาราเมล ขอให้ถามพวกคนหนุ่มของท่าน พวกเขาจะบอกท่าน เพราะฉะนั้นขอให้พวกคนหนุ่มของข้าพเจ้าได้รับความโปรดปรานจากท่าน เพราะเรามาในวันดี สิ่งที่มีอยู่ในมือของท่าน โปรดให้แก่พวกผู้รับใช้ของท่าน และแก่ดาวิดบุตรของท่าน เมื่อพวกคนหนุ่มของดาวิดมาถึงก็กล่าวคำเหล่านั้นแก่นาบาลในนามของดาวิด และพวกเขาก็คอยอยู่ และนาบาลตอบพวกคนรับใช้ของดาวิดว่า ดาวิดคือใคร บุตรของยิสายคือใคร ทุกวันนี้มีคนใช้เป็นอันมากที่หนีไปจากนายของพวกเขา ควรหรือที่ข้าจะนำอาหารของข้าและน้ำของข้าและเนื้อของข้า ซึ่งข้าได้ฆ่าเสียสำหรับพวกคนตัดขนแกะของข้ามอบให้แก่พวกซึ่งมาจากที่ไหนข้าก็ไม่รู้ พวกคนหนุ่มของดาวิดก็หันกลับไปตามทางที่มานั้น และบอกเรื่องราวทั้งสิ้นนี้แก่ดาวิด และดาวิดกล่าวแก่คนของท่านว่า แต่ละคนจงเอาดาบคาดเอวไว้ และแต่ละคนก็เอาดาบคาดเอวของตน และดาวิดก็เอาดาบคาดเอวด้วย มีคนตามดาวิดขึ้นไปประมาณ 400 คน ส่วนอีก 200 คนอยู่เฝ้ากองสัมภาระ แต่มีคนหนึ่งในพวกคนหนุ่มของนาบาลบอกนางอบีคายิลภรรยาของนาบาลว่า ดาวิดใช้ทูตมาจากป่ากันดารเพื่อคำนับนายของพวกเราแต่นายกลับด่าว่าคนเหล่านั้น แต่ชายเหล่านั้นดีต่อเรามากเราไม่ถูกทำร้ายและไม่มีสิ่งใดที่ขาดหายไปตลอดเวลาที่เราไปกับพวกเขาเมื่อเราอยู่ในทุ่งนา พวกเขาเป็นเหมือนกำแพงของเราทั้งกลางคืนและกลางวันตลอดเวลาที่เราเลี้ยงแกะอยู่กับพวกเขา ขณะนี้ขอท่านทราบเรื่องและพิจารณาว่าท่านควรจะทำประการใดเพราะการร้ายถูกกำหนดให้มาถึงนายของเราแล้วและต่อวงวานทั้งสิ้นของเขาเพราะเขาเป็นนักเลงใครจะพูดด้วยก็ไม่ได้ แล้วนางอบีคายิลก็รีบจัดขนมปัง200ก้อนและเหล้าองุ่น2ถุงหนังและแกะที่ทำเสร็จแล้ว5ตัวและข้าวคั่ว5ถังและองุ่นแห้ง100ช่อ และขนมมะเดื่อ200แผ่นบรรทุกหลังลา นางก็สั่งพวกคนหนุ่มของนางว่า จงรีบไปก่อนเราเราจะตามเจ้าไป แต่นางไม่ได้บอกนาบาลสามีของนาง เมื่อนางขี่ลาลงมามีสันเขาบังนางอยู่ ดาวิดกับคนของท่านกำลังลงมาทางนางและนางก็พบพวกเขา ดาวิดเคยกล่าวไว้ว่าข้าเฝ้าดูรักษาทุกสิ่งที่คนนี้มีอยู่ในป่ากันดารไปเสียเปล่า ไม่มีสิ่งใดของเขาขาดหายไปเลยและเขาตอบแทนความดีของข้าด้วยความชั่ว ขอพระเจ้าทรงลงโทษข้าและทรงเพิ่มโทษนั้นหากข้าปล่อยให้เด็กผู้ชายสักคนในบรรดาที่เขามีเหลืออยู่ถึงพรุ่งนี้เช้า เมื่อนางอบีคายินเห็นดาวิดนางก็รีบลงจากหลังลาก้มกราบลงต่อหน้าดาวิดซบหน้าถึงดิน นางก้มกราบลงที่เท้าของดาวิดพูดว่าเจ้านายของดิฉันความบาปชั่วนี้อยู่ที่ดิฉันแต่ผู้เดียวขอให้สาวใช้ของท่านพูดให้ท่านฟังและโปรดฟังถ้อยคำของสาวใช้ของท่านขอเจ้านายของดิฉันโปรดอย่าได้ใส่ใจกับนาบาลนักเลงคนนี้เลยเพราะเขาเป็นอย่างชื่อของเขาคือนาบาลและความโง่เขลาก็อยู่กับเขา ส่วนดิฉันสาวใช้ของท่านไม่เห็นพวกคนหนุ่มของเจ้านายซึ่งท่านใช้ไปดังนั้นเจ้านายของดิฉันพระยะโฮวาทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดและท่านมีชีวิตอยู่แน่ฉันใดเพราะว่าพระยะโฮวาทรงทำให้ท่านระงับเสียจากการทำให้โลหิตตก และจากการแก้แค้นด้วยมือของท่านเอง บัดนี้ขอให้พวกศัตรูของท่านและพวกที่คิดร้ายต่อเจ้านายของดิฉันเป็นอย่างนาบาล ของกำนัลนี้ซึ่งสาวใช้ของท่านได้นำมาให้เจ้านายของดิฉันขอมอบแก่พวกคนหนุ่มผู้ติดตามเจ้านายของดิฉัน โปรดอภัยการล่วงละเมิดของสาวใช้ของท่านเถิดเพราะพระยะโฮวาจะทรงทำให้เจ้านายของดิฉันเป็นวงวานที่มั่นคงเป็นแน่ เพราะว่าเจ้านายของดิฉันทำสงครามอยู่ฝ่ายพระยะโฮวาและจะไม่พบความชั่วในตัวท่านตลอดชีวิตของท่าน แม้มีคนลุกขึ้นไล่ตามท่านและแสวงหาชีวิตของท่าน ชีวิตของเจ้านายของดิฉันจะผูกอยู่กับถุงย่ามแห่งชีวิต ซึ่งอยู่ในพระยะโฮวาพระเจ้าของท่าน แต่ชีวิตศัตรูของท่านจะถูกเหวี่ยงออกไป ดังออกไปจากรังสลิง และเมื่อพระยะโฮวาจะทรงกระทำแก่เจ้านายของดิฉันตามสิ่งดีทั้งหมด ซึ่งพระองค์ตรัสเกี่ยวกับท่านและทรงตั้งท่านครอบครองเหนืออิสราเอลแล้ว เจ้านายของดิฉันจะไม่มีเหตุที่บกพร่องในมโนธรรม หรือไม่เป็นสุขในใจ เพราะการทำให้โลหิตตกโดยไม่มีสาเหตุ หรือเพราะเจ้านายของดิฉันแก้แค้นเพื่อตนเอง และเมื่อพระยะโฮวาทรงทำความดีแก่เจ้านายของดิฉันแล้ว ก็ขอระลึกถึงสาวใช้ของท่าน ดาวิดพูดกับนางอบีคายินว่า สรรเสริญแด่พระยะโฮวาพระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ทรงใช้เจ้าให้มาพบเราในวันนี้ ขอให้ความสุขุมรอบคอบของเจ้าได้รับการสรรเสริญ และขอให้ตัวเจ้าได้รับการสรรเสริญ เพราะเจ้าได้ป้องกันเราในวันนี้ให้พ้นจากการทำให้โลหิตตก และจากการแก้แค้นเพื่อตัวเองด้วยมือของเราเอง เพราะพระยะโฮวาพระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ทรงระงับเราเสียจากการทำร้ายเจ้า ได้ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ถ้าเจ้าไม่ได้รีบมาพบเรา ถึงรุ่งสางจะไม่มีแม้แต่เด็กผู้ชายสักคน เหลือแก่นาบาล แล้วดาวิดก็รับบรรดาสิ่งที่นางนำมาจากมือของนาง และดาวิดพูดกับนางว่า จงกลับไปบ้านของเจ้าอย่างมีสันติสุข ดูเถิดเราได้ฟังเสียงของเจ้าแล้ว และเราก็ยอมรับเจ้า และอบีคายินก็กลับไปหานาบาล และเขากำลังมีงานเลี้ยงใหญ่ในบ้านของเขา อย่างงานเลี้ยงของกษัตริย์ ใจของนาบาลก็เบิกบาน และเขามึนเมามาก นางจึงไม่ได้บอกอะไรให้เขาทราบ จนเวลารุ่งสาง และในเวลาเช้าเมื่อเหล้าองุ่นส่างจากนาบาลไปแล้ว ภรรยาของเขาก็เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟัง และภายในใจของเขาก็ตายเสีย และเขากลายเป็นดังก้อนหิน ต่อมาอีกประมาณ10 วัน พระยะโฮวาทรงประหารนาบาล และเขาก็ตาย เมื่อดาวิดได้ยินว่านาบาลสิ้นชีวิตแล้ว ท่านจึงพูดว่าสรรเสริญแด่พระยะโฮวาผู้ทรงแก้แค้นการเหยียดหยามที่ข้าพเจ้าได้รับจากมือของนาบาล และทรงระงับผู้รับใช้ของพระองค์ไม่ทำการชั่ว พระยะโฮวาทรงตอบแทนการกระทำชั่วของนาบาลให้ตกบนศีรษะของเขาเอง แล้วดาวิดก็ใช้คนไปสู่ขออบีคายินให้มาเป็นภรรยาของท่าน และเมื่อผู้รับใช้ของดาวิดมาถึงอบีคายินที่คาราเมล พวกเขาพูดกับนางว่า ดาวิดใช้พวกเรามาหาท่าน เพื่อนำท่านไปเป็นภรรยา และนางก็ลุกขึ้นซบหน้าลงถึงดินพูดว่า สาวใช้ของท่านเป็นทาสที่จะล้างเท้าให้พวกผู้รับใช้ของเจ้านายของดิฉัน อบีคายินก็ลุกขึ้นขี่ลาไปพร้อมกับสาวใช้ติดตามนางอีก5 คน นางตามทูตของดาวิดไปและได้เป็นภรรยาของดาวิด ดาวิดยังได้รับนางอาฮิโนอัมชาวยิสเอลมาด้วย และทั้งสองก็เป็นภรรยาของท่าน ซาอูลยกมีคันธิดาของท่านผู้เป็นภรรยาของดาวิดให้แก่ฟันทีบุตรลายิสที่มาจากคาลิมแล้ว